ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกเอ้ต้นบักพริกต้นบักเขือ <laughs> ต้นบักพริกต้นบักเขือล้มระเนระนาดเลย ฝนมันตกมาเนาะเบิ่งบักพริก ดกเติบอยู่เด้อค่ะนี่นะปลูกไว้กินเนาะค่ะเนาะ นี่ ฝนตกมานะลมพัดลมระเนระนาดเลย บักพริกบักเขือเนาะ เอ้ยแฉะไปเบิด อันนั้นก็บักเขือ อืม บักเขือเนาะนี่บักเขือบักพริกโอ้ยต้นล้มระเนระนาดไปเลย พุ่นน่ะ พูนเบิ่งต้นพุ่น แปลงนั่นน่ะมันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนั่นน่ะ มันเทศเนาะ ปลูกไว้เออ ปลูกไว้แปลงหนึ่ง พอได้กินเนาะ เราก็ปลูกไว้ข้างๆเรือนเรานี่ล่ะเนาะนี่บ้านน้อยเถียงน้อยหลังนี้เนาะ ยังบ่แล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังบ่แล้วจักเทื่อ พื้นที่ข้างหลังเราก็สิได้เก็บเนาะค่ะเราสิได้เก็บเราสิได้ไถแล้วเนาะ เพราะว่าก็ เตรียมตัวเฮ็ดนานั่นล่ะ <laughs> ผักสวนครัวอยู่หน้าบ้านเนาะมีบักพริกมีบักเขือเนาะ พอได้เก็บกินเนาะค่ะเนาะ